D Contact อาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก30-40 เมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ย D Contact เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน D Contact ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อกระจกเนี่ย ข้างนี้80%ข้างนี้60ก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ D Contact เนี่ย ก็มองว่ามันกินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะ ตาเราเริ่มดีขึ้น มองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอก มันทางแค่นี้แค่นี้มองหน้าจำไม่ได้แล้ว ใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินใน D Contact เนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น นะดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปหาหมออะไรคนเลยนะไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อ D Contact มากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะ ไอ้น้องสาวก็กินแล้วก็ตาแจมนะ เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มากิน D Contact เหมือนดิฉันนะ
D Contact อาหารเสริมสำหรับดวงตา